สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับสดาอีกแล้ว ตอนนี้สดาเพิ่งถึงบ้าน พอดีว่าวันนี้สดาไปกรุงเทพมา แล้วก็ซื้อขนมมาหนึ่งร้าน จะมาแนะนำก็คือว่าสดาตามร้านนี้ในไอจีนะคะ คือ สดาไม่มั่นใจว่าเขามีหน้าร้านไหม แต่รู้แต่ว่าเหมือนเขาจะเอาขนมมาไปวางที่หน้าร้านเสื้อผ้าหรืออะไร แต่ไม่ใช่เป็นร้านขนมอะค่ะ อาจจะเป็นร้านเสื้อผ้าของเขาหรือเปล่าไม่รู้ ที่สยาม แล้วพอดีว่าโซดาไปใกล้ๆสยามโซดาก็เลยสั่งเขาแล้วก็ให้ Messenger มาส่ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าร้านอะไร ร้านนี้แบบว่าน่ากินมากโซดาเล็งมานานแล้ว คือร้านนี้นะคะในไอจี ดูเอานะ นี่มันมีลาย ดูไปเลย เดี๋ยวจะเห็นลายไหมเดี๋ยวไม่ชัดอีกเนี่ยลายตรงนี้นะ คือร้านนี้คือร้าน sweettreats bysom คือแบบว่ามันน่ากินมากๆเลยโซดาก็แบบเป็นคนสั่นอยู่แล้วว่าลองไปทุกร้าน แล้ววันนี้ก็สั่งมาแต่ว่าวันนี้สั่งมาได้ประมาณหนึ่งเพราะว่า มันมีไม่ครบเพราะว่าโซดาไม่จองก่อนพอดีโซดาไปแถวนั้นก็เลยโทรหาเขา เลยถามเขาจริงๆอะคือเขามีเยอะมากวันนี้โซดาได้อะไรมามั่งนี่ วันนี้โซดาได้นี้ นี้แล้วก็นี้ แล้วก็ อันนี้ค่ะ ได้มาแค่นี้เพราะว่าเขาเหลือแค่นี้เพราะโซดาไม่ได้สั่งก่อนมาดูกันนี่อันนี้คือบราวนี่นะจ๊ะปกติบราวนี่เขาจะเยอะมากๆเลยแต่วันนี้เหลือแต่แมคคาเดเมียจริงๆโซดาอยากกินโอรีโอแต่ว่ามีแมคคาเดเมียก็ไม่เป็นไรก็ได้ โซดาก็สั่งมาหนึ่งกล่อง กล่องนึงมี6ชิ้น มาชิมกันหุยคือแบบโซดาแบบกลับบ้านแล้วมันก็แบบร้อนๆอะเนาะดูดิหุยฉ่ำมากอะ ดูสิมันละลายหรือเปล่าละลายแน่เลยเพราะว่าโซดาแบบมาจากในรถอะดูสิละลายอะฉ่ำมากลองชิมดู มันละลาย ต้องเอาไปให้ตู้เย็นให้มัน เซ็ตตัวก่อนนี่โซดาแบบ ลงมาจากรถโซดาก็รีบเอามารีวิวเลย อร่อยปะ ไม่ไหว คือมันละลายอ่ะดูสิแสดงว่ามันนุ่มมากๆคือดูดิร้านนี้แบบนุ่มมากแต่รสชาติอร่อยมากเลยอ่ะ เลอะปากหมดเลยอ่ะ น่ามีช้อนอ่ะ ขอยืมช้อนนี้ก่อนช้อนขนมโซดาเอง เลอะปากหมดตามหมดเลยคือมันแบบละลายอ่ะเพราะมันนิ่มมาก แบบอารมณ์แบบกินตอนนี้เหมือนไม่ใช่บราวนี่อ่ะเพราะว่าแบบ เหมือนเป็นนี่เลยอ่ะ อะไรนะ เอาให้เหมือนเป็นช็อกโกแลต นี่ดูดิ อร่อยมาก รสชาติดีมาก แต่เดี๋ยวโซดาต้องไปแช่ก่อนเพราะว่า <laughs> มันละลายรุนแรงมาก โอเค แล้วก็อันนี้ค่ะอยากกินมาก เป็นคุกกี้คอนเฟลกค่ะ คือแบบว่าเราเห็นแล้วแบบทนไม่ไหวอันเนี้ย เสียดายมีให้เหลือแค่ถุงเดียวจะสั่งหลายถุงแต่ว่าเหลือถุงเดียวยังดี อุ้ยดูดิช็อกโกแลตเยอะมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะเดี๋ยวให้กินโดนช็อกโกแลตดีกว่า เป็นลูกเกดด้วยช็อกโกแลตด้วย อร่อยอ่ะกินเพลินมาก ใครชอบกินอะไรแบบเนี้ย อร่อยอร่อย 0856614242 เอาเบอร์ไป อร่อยกินเพลินมาก เลิศเลิศ เดี๋ยวให้ดู คือขนมเขาเยอะมากค่ะ มี อย่างหนึ่งที่จาก็อยากกิน เป็น choc fudge เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวอันนี้มาต่ออันนี้อีกหนึ่งอย่าง เอานี้ก่อนดีกว่า Crispy Cornflake คือจริงๆมันมีหลายรสมากเลยมีรส อันนี้เป็นรสคาราเมล เพราะว่าจริงมีประมาณหลายรส แต่โซดาโทรไปถามเขาว่ามีรสอะไรบ้าง เหลืองคาราเมลกับกล้วย ซึ่งโซดาไม่ชอบกินกล้วยโซดาก็เลยได้แค่คาราเมลค่ะ อันนี้ไว้กินเล่นๆ เนี่ยแต่ถ้ากินอะไรอย่างเงี้ยกรุบกรอบกรุบกรอบกินเล่นๆ เบาๆเอาไม่ให้ เราเป็นคนอย่างนี้เหรอ กินจริงจัง อร่อยอ่ะ ชอบ กินเพลินมากๆเลย นี่ อันนี้คือ choc fudge คุกกี้ เป็นมัสเมโล่ แต่วันนี้หมดอดได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสั่งรอบหน้า เนี่ย crispy cornflake มีหลายรสมากๆ ซึ่งแบบวันนี้ได้แค่รสเดียว จำราคาไม่ได้แล้วนะ ทั้งหมดเนี่ย 850 บาท แต่ว่าโซดาให้ messenger มาส่งก็ทั้งหมดเป็น 1,000 บาท โอเค ต่อมา อันนี้เป็นแบรนด์ของที่ร้าน อันนี้เป็นนูเทลล่า ขอบอกว่าอันนี้แอบชิมไปแล้ว นิดนึง เป็นคุกกี้ นูเทลล่าค่ะ เนี่ย มันจะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นเหมือนอารมณ์บราวนี่ไม่ใช่ เป็นคุกกี้โซดาชิมไปแล้วนิดนึง เพราะว่าทนไม่ไหว นี่ คือดูสิชัดๆอร่อยมาก มันเป็นแบบ ข้างล่างแบบเป็นคุกกี้แบบว่า ร่วนๆแล้วก็มีช็อกโกแลต มีนูเทลล่าเนี่ยแล้วก็เป็นเหมือนแบบ พูดไม่ถูกอ่ะต้องชิมมาอร่อยมาก แหลม เลอะเทอะหมดเลยอ่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะคืออร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ร้านนี้ดารากินเยอะนะคะโซดาตามไอจีเขาเห็นอยู่ อร่อยมาก คือขนมเขาเยอะมากๆอ่ะดู ใครอยากทานก็ลองไปดูนะ IG ที่ โซดาเปิดไว้ให้ตะกี้เนี้ยอร่อยอ่ะยังมีอีกหลายอย่างเดี๋ยวไว้โซดาจะลองเพราะว่ายังลองไม่หมด เลิศเดี๋ยวบราวนี่จะต้องเอาไปแช่ก่อนเพราะว่ามันนุ่มมากละลายหมดเลยอ่ะแต่ว่าแค่ชิมก็รู้แล้วว่ามันเลิศมาก อร่อย อันนี้ก็กินเพลินเวอร์ โอ๊ย7 นาทีกว่าแล้วไปดีกว่าโอเค วันนี้จะมาแนะนำร้าน sweettreats bysom นะคะสนใจยังไงก็ไป add ไลน์แม่ค้าสั่งเอาเองเลยนะจ๊ะวันนี้จะไปก่อนไปหม่ำต่อก่อนบ๊ายบาย